คนสันดานหลายใจนิสัยมีชู้
หนูไม่ได้ท้องกับช่างกิจที่หนูบอกว่าท้องเพราะอยากเรียกร้องความสนใจนี่อาจจะเป็นชนวนที่ทำให้กิจลงมือก่อเรื่องขึ้นเพราะเพื่อนของกิจได้ออกมาเผยว่ากิจจริงจังกับพรและดีใจมากที่กำลังจะได้กลายเป็นพ่อคน
เขาดีใจครับตั้งชื่อลูกแล้วด้วยครับให้ผมตัดสติกเกอร์ครับแปะท้ายรถว่าท้ายน้องพีมท้ายน้องพรครับ
แถมหนึ่งในคนที่อยู่บนรถของกิจวันนั้นก็ยังบอกเลยไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ด้วยส่วนตัวแล้วกิจเป็นคนใจเย็นและนิสัยดีตรงกับที่นักวิเคราะห์ได้คาดการเอาไว้ว่านี่แหละอาจจะเป็นแรงกดดันที่อยู่ภายในใจของกิจ
เขาบอกเองว่าเขามีลูกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับรู้สึกอยากจะมีครอบครัวอยากจะเริ่มต้นใหม่แต่บางทีเนี่ยการสื่อสารระหว่างคุณพรกับช่างกิจเนี่ยเราไม่รู้ว่าลึกๆคุณพรไปบอกช่างกิจว่าอย่างไร
โดยเพื่อนของช่างกิจก็เล่าว่าตอนมาทำงานแรกๆพรมากับผู้ชายที่ชื่อเอซึ่งไม่ใช่คุณใหม่แต่เธออ้างว่าเป็นแฟนกันผ่านไปไม่กี่วันบอกว่าเลิกกันไปแล้วโสดสนิทอาศัยอยู่กับพ่อเปิดช่องให้ช่างกิจได้เข้าไปจีบถึงกับบอกเลยว่าผัวไม่มีผล
มีผัวไม่มีผลนะฮะ
พอรู้ว่าเลิกกับเอก็ก็ลุยเลย
ซึ่งกิจนั้นหลงพรแบบหัวปักหัวปั๊มเลยทีเดียวจากก่อนหน้านี้เพื่อนบอกว่ากิจขยันมากแต่พอมีพรเข้ามากิจก็เลือกพรมาก่อนงานมาก่อนทุกสิ่งทุกอย่างพาพรไปเปิดตัวกับแม่และน้องบอกนี่เมียผม
งานทำบุญบ้านของช่างกิจวันนั้นเขาก็พาพรไปด้วยเปิดตัวให้แม่ให้น้องรู้ทุกคนรู้หมดเลยว่าแบบคบกันเป็นผัวเมีย
เท่านั้นยังไม่พอกิจยังเปย์พรสุดๆจ่ายค่าน้ำมันค่างวดรถเรียกได้ว่าเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักกันเลยทีเดียว
พี่กิจทุ่มเทจนแบบว่าผมไม่คาดว่าเขาจะทำขนาดนั้นน้ำมันวิ่งงานเติมให้ตลอดล่าสุดที่เห็นก็จ่ายค่างวดรถให้ด้วย
ซึ่งกิจและพรก็ตัวติดกันมากๆก่อนเกิดเหตุสามวันพรก็อยู่กับกิจล้างรถกระหนุ่งกระหนิงและหลังจากวันที่คุณใหม่หายไปได้เพียงหนึ่งวันพรและกิจก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแถมเพื่อนของกิจยังบอกอีกว่าพรแชทหากิจประมาณว่ากลัวสังคมจะรู้ว่าเราเป็นชู้กันคงต้องคบกันแอบๆไปก่อนได้ฟังแล้วชาวเน็ตก็ยกคำว่าพรการละครให้เธอไปครองเลยมีการวางแผนเป็นฉากเป็นฉากเป็นขั้นเป็นตอนแล้วมาบอกว่าหนูไม่เกี่ยวเนี่ยนะขนาดเพื่อนสนิทของใหม่ยังทนฟังไม่ได้ถึงกับสวนพรกลางวงสัมภาษณ์เลย
ร่วมในการตาย
ด้านพ่อของพรยืนการว่าลูกผมเลี้ยงมาผมมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพรไม่เกี่ยวแน่ๆแต่ถ้าพรมีเอี่ยวเรื่องนี้พ่อก็จะไม่ยุ่งกรรมใดใครก่อก็รับกันไปเอง
ลูกผมเลี้ยงมาครับไปดูกล้องวงจรปิดที่ผมขับรถมาจอดหน้าบ้านเขาอยากขยับรถให้ผมแล้วก็ออกจากบ้านไปตามกระบวนการยุติธรรม ถ้าผิดล่ะ ก็ยอมรับผิดไปคงไม่ประกันนะครับ ประกันมาก็ทำอะไรไม่ได้ก็บอกว่าถ้าคุณ ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด
ฟังแล้วหลายคนก็คงจะคิดเหมือนกันว่าพรเธอมีของดีอะไรทำไมผู้ถึงได้หลงเธอเบอร์นี้ซึ่งพรก็บอกชัดว่าไม่มีแน่นอนเสน่ห์ล้วนๆค่ะ
ทำไมผู้ชายมาติดทำไมโอ้มันหลงหัวปักหัวปั๊ม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่ หนูก็เป็นของหนูแบบเนี้ย หนูไม่
ไม่ใช่ว่ามีเล่นของเล่นอะไร
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ หนูไม่เคยเล่นคงเล่นของค่ะพี่